สวัสดีครับ วันนี้มีรถแนวๆมาขายนะครับ คันนี้เป็นรถฝากขายนะครับ ลูกค้าเขาเอามาให้นะครับ เป็นรถเยอรมันนะครับ ทรงแบบแปลกๆหน่อย คันนี้ปกติผมเห็นในเน็ตมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ แต่เจ้าของเขาแจ้งว่าคันนี้เป็นรุ่น ห้าสิบซีซี นะครับ น่าจะหายากเอาเอาเรื่องอยู่ ดูแต่ละจุดเลยครับ นี่ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะ แต่ว่าแฮนด์กับตุ๊กตานี่น่าจะเดิม เพราะว่าดูจากสติ๊กเกอร์แล้วมีสติ๊กเกอร์ด้วย นี่ แฮนด์เดิม พวกประกับไฟต่างๆก็เดิมนะครับ อันนี้เดิมแน่ ใหม่นี่ก็น่าจะเดิมนะ ไฟฟ้า แต่ว่ากระจกของแต่ง ไฟหน้าเดิมนะครับ สูงต่ำตรงนี้เลย โช้คใหญ่ ห้าสิบซีซี แต่โช้คค่อนข้างใหญ่นะ แกนโช้คหนาอยู่นะ หนากว่าแฟนทอมอีก ชุดหน้าเดิมหมดครับ คันนี้ส่วนใหญ่ก็เดิมทั้งคันนะครับ ล้อหน้าแม็กสามก้านนะครับ ถ้าของจีนจะเป็นห้าก้านนะ เจ้าของเขาบอกนะ ยางให้ดีก็ควรจะเปลี่ยน เพราะว่ามันแข็งแล้ว จานดิสดีนะครับ หนาอยู่ อันนี้สภาพดีนะครับ โดยรวมสภาพดีนะครับ ต้องมีการขัดอะไรเพิ่มสักหน่อยนะครับ เก็บรายละเอียดหน่อย แจอยู่ตรงนี้ คาบู เครื่องก็คล้ายๆ Honda Jazz ห้าสิบซีซี เลยนะ คล้ายอยู่ แต่ไม่ใช่นะครับ นี่มีโลโก้ที่ฝาเครื่องด้วย ของแท้นะครับ ไม่ใช่รถจีนนะ ก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือถังน้ำมันเขาอยู่ในเฟรมนะครับ เฟรมรถเติมตรงนี้เลยนี่ไปด้านนี้
ไม่ปิดไม่ก็
บิดยังไงวะ
นี่เดี๋ยวต้องบิดกุญแจก่อนให้ได้เอาหรือว่าบิดได้เลยวะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว งงง
ต้องบิดกุญแจก่อนนะไม่ได้
เออนี่
นี่
นี่
ถังปีเนียมนี่เฟปีเนียม
ไม่เป็นสนิมอยู่แล้ว สวยเลยข้างใน นี่ ข้างในสวยเลย โช้คเดี่ยวนะครับตรงนี้
เติมลมได้ด้วย
นี่ มีจุกเติมลมด้วยนี่ จะให้แข็งยังไงก็ได้นะตรงนี้นะ
อ๋อบิดพับกุญแจ
พักเท้าเหมือนจักรยานเลยเนาะ รถแนวแบบอินดี้หน่อย ไม่รู้ใครออกแบบมาตรงนี้ โซ่สเตอร์ยังดีนะครับ โซ่เส้นเล็กสเตอร์ยังหนาอยู่นะครับ ฟันยังหนาอยู่ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า โคลน มันโคลนเดิม แต่ว่าตัว กันโคลนนี่ อันนี้เสริมเข้ามานะครับ เจ้าของเดิมเขาเสริมเข้ามา ไฟเลี้ยวของใหม่นะครับ ของเก่ามันกรอบหมดแล้ว ส่วนไฟท้าย ท่อเดิมนะ
ไฟเดิม
เบาะเดิม
อืม ท่อแต่ง
เอาท่อแต่งเหรอ
ท่อเดิมมีมีอยู่บ้านแบบไม่รู้
อ๋อ ไม่เป็นไร ก็ขายเดิมอยู่ใช่ไหม
ท้ายเดิมแต่เสียง
แค่ปลายท่อนะ ปลายท่อแต่ง แต่แต่แต่คอท่อของเดิมนะครับ
เออแต่คอเดิม
นี่ตรงนี้ มีสตาร์ทตีนด้วยนี่ คลิกสตาร์ทนี่ เครื่องดีนะนี่ดูสภาพ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ฝาเครื่องนี้ก็เป็นพลาสติกโชว์นะครับ ปั๊มกระทุ้งตรงนี้เลย อ๋อกระกระเป๋านี่แถมให้นะครับ แค่กระเป๋าก็แพงแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงดู นี่ครับเป็นไมค์ตรงนี้ อ่ะ น้ำมันน้อย เครื่องก็ดีอยู่นะ เงียบดีนะ อันนี้เสียงอะไรครับพี่
กรองไงกรองเปลือยไง
อ๋อ เสียงกรองเฉยๆ ประมาณนี้นะครับ ท่อก็ไม่ได้ดังน่าเกลียดนะ ทุ้มๆ ไฟเลี้ยวติดครบนะ นี่ ไฟเลี้ยวหน้านี่ ครบนะครับ ไฟท้าย
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ไฟหน้านี่สูงต่ำตรงนี้เลย
อืม อืมแย่เลย
โอเคครับ ประมาณนี้เครื่องดีไม่หลวมนะครับ ควันไม่ขาวนะครับ อันนี้หมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ใครอยากดูรถก็ต้องนัดล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมค่อยพามาดู ว่าไม่ได้จอดที่ร้านผมนะครับ อันนี้เขาฝากขาย โอเค ประมาณนี้นะครับ หายากนะในไทยไม่ค่อยมีหรอก มีไม่กี่คัน ยิ่งเป็น ห้าสิบซีซี ด้วยนี่น้อยนะครับ โอเค สนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สอง ขอบคุณครับ